เคยคิดกันเล่น ๆ ไหมครับ ว่าบางครั้งสิ่งที่ดูเหมือนจะมาขวางทางเราแท้ ๆ เนี่ย กลับกลายเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดบนเส้นทางสู่ความสำเร็จไปซะได้ หลายคนมองว่าอุปสรรคคือสิ่งที่ต้องเลี่ยงให้ไกล แต่เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้ จะเปลี่ยนมุมมองนั้นไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ เพราะจริง ๆ แล้วอุปสรรคที่ขวางหน้าก็คือหนทางนั่นเอง จริง ๆ แล้วแนวคิดนี้มีมานานมากแล้วนะครับ ย้อนกลับไปถึงสมัยจักรวรรดิโรมันเลย จักรพรรดิที่เป็นนักปราชญ์ด้วยอย่างมาคัส ออเรเลียส เคยกล่าวไว้ว่า สิ่งที่ขวางทางกลายเป็นทาง นี่คือแก่นสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ ว่าเราจะเปลี่ยนสิ่งกีดขวาง ให้กลายเป็นข้อได้เปรียบที่เจ๋งที่สุดของเราได้ยังไง โอเคครับ มาเริ่มที่เสาหลักต้นแรกกันเลย นั่นก็คือ พลังแห่งมุมมองครับผม เพราะอะไร เพราะทุกอย่างมันเริ่มต้นจากตรงนี้แหละ วิธีที่เราเลือกจะมองสิ่งต่างๆ รอบตัวเรา ความแตกต่างที่สำคัญสุดๆ มันเริ่มที่ตรงนี้เลยครับ ระหว่าง fixed mindset ที่เชื่อว่าความสามารถเป็นของตายตัว กับ growth mindset ที่เชื่อว่าทุกอย่างพัฒนาได้ คนที่มี fixed mindset เนี่ย พอเจออะไรยากๆ ก็จะบอกว่า โอ้ทำไม่ได้หรอก แล้วก็จบ แต่คนที่มี growth mindset นี่สิ เขาจะมองว่า เออ ท้าทายดีแฮะ แล้วจะถามตัวเองว่า แล้วเราจะเก่งขึ้นจากเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองนึกถึงเรื่องของจอห์น ดี ร็อกกี้เฟลเลอร์ดู ในปี 1857 ตอนที่เกิดวิกฤตการณ์เงินครั้งใหญ่ในอเมริกา ทุกคนกำลังแตกตื่นกันหมด แต่ร็อกกี้เฟลเลอร์กลับนิ่งมาก เขามองว่านี่แหละคือโอกาสทองเลยที่จะได้เรียนรู้ เขาเฝ้าสังเกตการณ์อย่างใจเย็น เพื่อดูว่าคนอื่นทำอะไรพลาด และเขาจะทำอะไรให้ดีกว่านี้ได้ในอนาคต และนี่แหละครับ คือหัวใจของมันเลย ร็อกกี้เฟลเลอร์ได้ไม่ได้ไปเปลี่ยนคลื่นลมพายุเศรษฐกิจที่โหมกระหน่ำอยู่ข้างนอก แต่เขาเปลี่ยนมุมมองของตัวเองที่มีต่อมัน จากหายนะให้กลายเป็นห้องเรียนชั้นดี นี่คือพลังของการตีความใหม่ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราทุกคนควบคุมได้เสมอ ไม่ว่าสถานการณ์ภายนอกจะเป็นยังไงก็ตาม มันมีเทคนิคง่าย ๆ เลยนะ แต่แบบโคตรทรงพลังเลยในการปรับมุมมองของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่ในหัวมันมีเสียงว่าฉันทำไม่ได้แวบขึ้นมา ให้ลองเติมคำสั้นๆคำเดียวเข้าไปครับ กลายเป็น ฉันยังทำไม่ได้ แค่คำว่ายังคำเดียว มันเปลี่ยนกำแพงที่ดูเหมือนจะตันให้กลายเป็นประตูที่เปิดรอให้เราโตขึ้นได้เลยทันที พอเราปรับมุมมองได้แล้ว ทีนี้ก็มาถึงส่วนที่ 2 ครับ ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือพลังแห่งการลงมือทำ มันคือเครื่องยนต์ที่จะเปลี่ยนความคิดในหัวเราให้กลายเป็นความจริงขึ้นมา ในวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ยมีหลักการหนึ่งที่ทรงพลังมากๆเลยสำหรับการลงมือทำนะครับ นั่นก็คืออิทธิบาท4ซึ่งถ้าจะให้เปรียบเทียบนะ มันก็เหมือนกับคุณธรรม 4 ข้อที่จะนำทางเราไปสู่ความสำเร็จได้ในทุกๆ เรื่องเลย หลักการนี้มี 4 step ง่ายๆ แต่ทรงพลังมากครับ เริ่มจากฉันทะ ก็คือ passion ความรักในสิ่งที่เราทำ ตามมาด้วยวิริยะ คือความขยัน ความเพียร ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ จากนั้นก็จิตตะ การโฟกัส จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ และสุดท้าย วิมังสา คือการคิดทบทวนไตร่ตรอง เพื่อหาทางปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ 4 ข้อนี้ทำงานด้วยกันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จเลยล่ะครับ
แต่หลาย ๆ ครั้งเลยนะ อุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดของการลงมือทำก็คือการรอให้พร้อมนี่แหละครับ ซึ่งประโยคนี้มันเตือนใจเราได้ดีมาก ๆ ว่า ไอ้คำว่าพร้อม100%เนี่ย มันอาจจะไม่มีอยู่จริง คนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แต่พวกเขาสร้างมันขึ้นมาผ่านการลงมือทำซึ่งก็นำไปสู่แนวคิดที่สำคัญมาก ๆ เลย
นี่แหละครับ คือแนวคิดที่เรียกว่า action over perfection หรือพูดง่ายๆ ก็คือ ลงมือทำก่อน ค่อยสมบูรณ์แบบทีหลัง หัวใจของมันคือ เราไม่ได้มองว่าการลงมือทำคือผลลัพธ์สุดท้าย แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้ที่ดีที่สุดต่างหาก คือเริ่มไปก่อนเลยทั้งที่ยังไม่พร้อมนี่แหละ แล้วก็เรียนรู้จากข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจริง ค่อยๆ ปรับไปทีละก้าว เพราะถ้ามัวแต่รอให้ทุกอย่าง perfect นะเผลอๆอาจจะไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยก็ได้ และนี่คือตัวอย่างที่สุดยอดมากๆเลยครับ เดมอสเทนิส นักพูดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของกรีกโบราณเนี่ยนะ เชื่อไหมครับว่าตอนเด็กๆ เขาพูดติดอ่างหนักมาก แต่แทนที่จะยอมแพ้ โอ้โห เขาใช้วิธีที่แบบโคตรเด็ดเดี่ยวเลย คืออำก้อนกรวดไว้ในปาก แล้วไปยืนฝึกพูดแข่งกับเสียงคลื่นที่ซัดเข้าฝั่ง การกระทำที่มุ่งมั่นและมีวินัยแบบสุดๆ นี่แหละ ที่ทำให้เขาก้าวข้ามข้อจำกัดที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ไปได้สำเร็จ โอเคครับ พอเรามีทั้งมุมมองที่ดี และมีการลงมือทำแล้ว มันก็มาถึงเสาหลักต้นสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยจริง ๆ นั่นก็คือพลังแห่งความมุ่งมั่นครับ มันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่จะทำให้เราสู้ต่อไปได้ เวลาที่เจอเรื่องยากๆ
เวลาที่เราล้มเหลว เราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง คนส่วนใหญ่จะมองว่าความล้มเหลวคือจุดจบ คือเรื่องแย่ แต่สำหรับคนที่มี growth mindset เนี่ยคำถามสำคัญมันเลยเปลี่ยนไปครับ ไม่ใช่ทำไมถึงล้มเหลว แต่เป็น เออ จากความล้มเหลวครั้งนี้ เราเรียนรู้อะไรได้บ้าง แค่เปลี่ยนคำถามนิดเดียว ความพ่ายแพ้มันกลายเป็นบทเรียนที่โคตรมีค่าได้เลยนะ
เรื่องนี้มันเชื่อมกับแนวคิดเรื่อง grit หรือความเพียรแบบตรงๆเลยครับ ซึ่งนิยามได้ดีมากเลยนะว่า มันคือการมองชีวิตเหมือนการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่ง100 เมตร มันคือ passion บวกกับความอึดในระยะยาว ไม่ใช่แค่ไฟลุกแป๊บเดียวแล้วก็มอดไป แต่คือการยืนหยัดสู้ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม และเรื่องราวนี้โหแสดงให้เห็นถึงพลังใจที่ไม่มีอะไรมาทำลายได้จริง ๆ ครับ รูบินเฮอริเคนคาร์เตอร์เป็นนักมวยที่กำลังรุ่งเลยนะ แต่โดนตัดสินจำคุกตลอดชีวิตในคดีที่เขาไม่ได้ก่อ ตลอดเวลา 19 ปีในคุก เขาปฏิเสธที่จะมองว่าตัวเองเป็นเหยื่อ แต่กลับใช้เวลาทั้งหมดนั้นศึกษาปรัชญาและกฎหมายอย่างหนัก เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ได้ เขาควบคุมสิ่งเดียวที่เขาควบคุมได้ นั่นก็คือความคิดและจิตใจของเขาเอง
และสุดท้ายครับ เมื่อเรามีครบทั้ง 3 เสาหลักแล้วเนี่ย สิ่งสำคัญที่ต้องจำไว้เสมอก็คือ เส้นทางและความเร็วของแต่ละคน เพราะจังหวะความสำเร็จของชีวิตคนเรามันไม่เหมือนกันเลย
ประโยคนี้เปรียบเทียบได้สวยงามแล้วก็จริงมากๆเลยครับ ดอกไม้ที่สวยงามอาจจะไม่ได้บานพร้อมกันทุกฤดู ความสำเร็จก็เหมือนกันเลย บางคนอาจจะเบ่งบานเร็วกว่า แต่มันไม่ได้แปลว่าดอกไม้ที่บานช้ากว่าจะสวยน้อยกว่าซะหน่อย เส้นทางของแต่ละคนมันมีจังหวะเวลาที่ใช่ของตัวเอง การอดทนและเชื่อมั่นในกระบวนการของชีวิตเราเองเลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ
ดังนั้นคำถามสำคัญที่เรื่องราวทั้งหมดนี้อยากจะทิ้งท้ายไว้ก็คือ อุปสรรคชิ้นต่อไปที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของเราเนี่ย แท้จริงแล้วมันคือโอกาสอะไรที่ซ่อนอยู่กันแน่ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเปลี่ยนมุมมองได้สำเร็จนะครับ สิ่งที่เคยขวางทางมันก็จะกลายเป็นหนทางสู่ความสำเร็จของเราในที่สุด